คุณผู้ฟังเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ตอนเราจัดกระเป๋าเดินทางเนี่ย ของก็มีไม่กี่ชิ้นหรอก แต่เอ๊ะ จะวางอันนี้ตรงไหนดี สลับไปมาได้เป็นร้อยเป็นพันแบบเลยนะ ทีนี้ลองนึกภาพว่าเป็นหุ่นยนต์ดูสิครับ มันต้องคิดความเป็นไปได้ทั้งหมด ซึ่งมันเยอะมากจริง ๆ นะครับ ปัญหานี้แหละครับที่ในวงการเขาเรียกว่า Task and Motion Planning หรือ TAMP มันทำให้งานที่ดูเหมือนจะง่าย ๆสำหรับเราเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากๆสำหรับหุ่นยนต์ เพราะว่าต้องใช้เวลาวางแผนนานมากเลย แต่ว่านะครับตอนนี้มีข่าวดี มีเรื่องน่าตื่นเต้นเลย นักวิจัยจาก MIT แล้วก็ NVIDIA เนี่ยเหมือนกับว่าเขาเจอทางลัดแล้วครับ เป็นอัลกอริทึมใหม่ชื่อ cuTAMP วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันหน่อยว่าเจ้า cuTAMP เนี่ยมันทำงานยังไง แล้วการที่มันใช้พลังการประมวลผลแบบขนานหรือ parallel processing มาช่วยเร่งความเร็วให้หุ่นยนต์คิดงานซับซ้อนได้ในพริบตาเนี่ย มันจะเปลี่ยนเกมไปได้ขนาดไหนครับ
ใช่ค่ะ คือประเด็นสำคัญจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ว่าหุ่นยนต์คิดเร็วขึ้นนะคะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดไปเลย จากเดิมที่แบบว่าต้องค่อยๆ คิดไปทีละ step ลองทีละท่าทางที่เรียกว่า sequential อะค่ะ อันเนี้ยคือเปลี่ยนมาเป็นการมองภาพรวม แล้วก็วิเคราะห์ทางเลือกที่เป็นไปได้เป็นพันๆแบบพร้อม ๆ กันไปเลยในทีเดียวค่ะ
โอ้เหมือนมีคนมาช่วยคิดเป็นพันคนพร้อมกันเลยอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ อะไรประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งเบื้องหลังพลังตรงนี้เนี่ยก็คือ GPU หรือหน่วยประมวลผลกราฟิกที่เราคุ้นเคยกันดีจากการ์ดจอเล่นเกมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเขาเอามาใช้ผ่านแพลตฟอร์ม CUDA ของ NVIDIA นะคะ ซึ่งมันเหมือนเป็นเครื่องมือที่ทำให้นักพัฒนาสามารถดึงพลังมหาศาลของการ์ดจอเนี่ยมาช่วยคำนวณงานอื่น ๆ ที่ซับซ้อนมาก ๆ ได้ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องภาพอย่างเดียว
ฟังดูทรงพลังมาก ๆ เลยครับ แล้วพอต้องเจอทางเลือกเป็นพันๆแบบพร้อมกันอย่างนี้ มันจัดการยังไงครับไม่ให้มันสับสนหรือว่าตีกันไปหมด
ค่ะ เขาจะมีเทคนิคหลักๆ 2 อย่างเข้ามาช่วยนะคะ อันแรกเลยคือการสุ่มตัวอย่างอัจฉริยะ หรือ smart sampling คือแทนที่จะเดาสุ่มไปเรื่อยๆ แบบไร้ทิศทางนะคะ ระบบมันจะกรองก่อนเลยว่าทางแก้ปัญหาแบบไหน ที่มันดูมีแววว่าจะ work จริง ที่มันตรงตามเงื่อนไขของงานนั้นๆนะคะ ก็เหมือนกับว่าตัดตัวเลือกที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ทิ้งไปก่อน จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ
อ๋อเข้าใจครับ เหมือนเราเล็งไปเฉพาะจุดที่น่าจะมีทางออก ไม่ต้องไปงมหาทั้งหมดใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วพอได้กลุ่มตัวอย่างแผนการที่แบบว่าดูดีมีแววแล้วเนี่ย ก็มาถึงเทคนิคที่ 2 ก็คือการปรับให้เหมาะสมแบบขนานหรือ parallel optimization ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่พลังของ GPU จะถูกนำมาใช้แบบเต็มที่เลย คือระบบจะประเมินแล้วก็ปรับปรุงแผนเป็นพันๆแผนเนี่ยพร้อม ๆ กันไปเลย มันจะคำนวณว่าแต่ละแผนมีต้นทุนแค่ไหน เช่น แผนนี้เสี่ยงจะชนกับอะไรไหม หรือว่าทำงานได้สำเร็จตามเป้าหมายแค่ไหน แล้วระบบก็จะคัดเอาแผนที่ดีที่สุดมาพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ ค่ะ จนกระทั่งเจอแผนที่สมบูรณ์แบบที่สุด โดยใช้สิ่งที่เรียกว่าอนุภาคหรือ particles นะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือจำนวนแผนการที่เป็นไปได้ที่ระบบพิจารณาพร้อมๆกัน ยิ่งมีอนุภาคมาก ก็ยิ่งเหมือนมีทางเลือกให้ปรับปรุงเยอะขึ้น ประสิทธิภาพก็จะยิ่งดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ
อืม เข้าใจหลักการแล้วครับ คือทั้งสุ่มอย่างฉลาดขึ้น แล้วก็ปรับแผนพร้อม ๆ กันเป็นพันๆแผนเลย ทีนี้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องความเร็วใช่ไหมครับ ที่ได้ยินมาว่าลดเวลาวางแผนจากเดิมที่อาจจะเป็นนาทีนาทีเนี่ย เหลือแค่แบบว่าไม่กี่วินาที
ต้นทุน คุณวิลเลียมเชนจาก MIT แล้วก็คุณเคเลนเกเรตจาก NVIDIA ที่เป็นผู้ร่วมพัฒนาก็ย้ำเรื่องนี้เลยค่ะว่า การลดเวลาตรงนี้ลงได้เนี่ย มันช่วยลดต้นทุนในการทำงานของหุ่นยนต์ได้แบบมหาศาลเลยค่ะ
ฟังดูน่าทึ่งมากครับ และเขาพิสูจน์เรื่องนี้ในการทดสอบยังไงบ้างอะครับ คือการทดสอบในสถานการณ์จำลองก็เรื่องหนึ่ง แต่พอเอามาใช้กับหุ่นยนต์จริง ๆ เนี่ย ความท้าทายมันน่าจะต่างกันเยอะไหมครับ แล้ว cuTAMP มันรับมือกับความไม่แน่นอนของโลกจริง ๆ ได้ดีแค่ไหนครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ทีมวิจัยเขาก็ทดสอบ CUMA ไควหนักมากนะคะ ทั้งในโปรแกรมจำลองอย่างเช่น ให้จัดบล็อกรูปทรงแปลกๆ คล้ายๆ Tetris ให้มันแน่นที่สุดในพื้นที่จำกัด หรือว่าให้จัดหนังสือบนชั้นที่มีของอื่นๆ วางเกะกะอยู่ด้วย และที่สำคัญเลยคือ เขาไปทดสอบกับหุ่นยนต์จริง ๆ หลายรุ่นเลยค่ะ ทั้งแขนกลที่ใช้ในอุตสาหกรรมอย่าง UR5 และก็ Kinova หรือแม้กระทั่งหุ่นยนต์ Humanoid ของ NVIDIA เอง ผลก็คือมันรับมือได้ดีเลยค่ะ หาทางแก้ปัญหาเจอในเวลาสั้นๆ แม้แต่ในโจทย์ที่ซับซ้อนมากๆ ที่วิธีแบบเดิมๆอาจจะตันไปแล้วหาทางออกไม่ได้ ก็แสดงให้เห็นว่ามันค่อนข้างทนทานต่อความไม่แน่นอนในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไป ยิ่งเราเพิ่มจำนวนอนุภาคหรือแผนที่พิจารณาพร้อมกันเข้าไปมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งหาทางออกที่ซับซ้อนได้เก่งขึ้นค่ะ
อ๋อ ครับ แสดงว่าไม่ใช่แค่เรื่องจัดของอย่างเดียวสินะครับ ก็น่าจะเอาไปประยุกต์ใช้กับงานอื่น ๆ ได้เยอะเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ศักยภาพมันกว้างมากเลยค่ะ อาจจะเอาไปใช้กับการประกอบชิ้นส่วนรถยนต์ที่ซับซ้อน หรือว่าการจัดของขึ้นรถบรรทุกให้ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าที่สุด หรืออาจจะให้หุ่นยนต์หยิบจับเครื่องมือทำงานที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงๆ อะไรก็ตามที่ต้องมีการวางแผนการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อน ในพื้นที่ที่จำกัดนะคะ
สรุปได้ว่า cuTAMP นี่เป็นเหมือนก้าวกระโดดครั้งสำคัญเลยนะครับ ที่เอาพลังของการ์ดจอมาผสมกับเทคนิคการวางแผนแบบขนาน ทั้งการสุ่มที่ฉลาดขึ้น แล้วก็การปรับปรุงแผนพร้อม ๆ กันทำให้หุ่นยนต์เนี่ยแก้ปัญหาในโลกจริงที่ซับซ้อนได้เร็วขึ้นมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ และที่น่าจับตามองต่อไปนะคะ คือการที่เขาจะเอามันไปรวมกับเทคโนโลยีอย่างโมเดลภาษาขนาดใหญ่ หรือ LLM ที่เราคุ้นเคยกันจากพวก Chat GPT อะไรพวกนี้นะคะ ลองนึกภาพดูสิคะว่า ในอนาคตเราอาจจะแค่พูดสั่งงานง่ายๆ เช่นช่วยจัดกระเป๋าไปเที่ยวทะเลให้หน่อยสิ แล้วหุ่นยนต์ก็ใช้ cuTAMP วางแผนการหยิบจับการจัดเรียงของทุกอย่างให้เราจนเสร็จได้เองเลย
โอ้โห น่าคิดจริง ๆ ครับ ถ้าหุ่นยนต์มันสามารถวางแผนการเคลื่อนไหวทางกายภาพที่ซับซ้อนได้เร็วขนาดนี้ มันจะเปิดประตูสู่รูปแบบการทำงานร่วมกันใหม่ ๆ ระหว่างเรากับหุ่นยนต์ในบ้านหรือในโรงงานแบบไหนได้อีกบ้างนะครับ ที่อาจจะมาเร็วกว่าที่เราคาดคิดไว้ แล้วสิ่งนี้มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของงานที่ต้องใช้แรงงานคน หรืองานอัตโนมัติไปอย่างไรบ้างในอนาคตอันใกล้นี้ครับ